มาครับเหลี่ยมนี้ครับ มันน่าดูครับ
แพ้ตกอะสิคะแนนอะ
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ โอ้โห น้องเอะเตะเสียนะครับ อ๋อน้องเอะเตะดีนะครับ
บ่รับปากเด้อ
นี่เป็น แมตช์สองนะครับ
อยากนอนเลย
อยู่ข้างหลังนี่หรือเปล่าพี่ นี่แมตช์ที่สองนะครับ
มันอยู่ไหน
น้องเอะถ้าชนะก็เข้ารอบไปนะครับ
เธอเธอเราเธอเราเธอเธอเธอจะให้ฉันแชร์เข้ากลุ่มไหม
Sepak Takraw กับตะกร้อเดิมพันนะ โอ้โหลูกนี้ตีออกนะครับ
ก็แชร์
อันนี้เป็นน้องตั้มนะครับ ตีขวานะครับผมคิดว่าตีซ้ายนะครับ
จะแชร์หมดเลย
อืม ฝั่งนู้นหมดโจ้นะครับ กับเกาเอียะนะครับ สกอร์อยู่ที่สองต่อสามครับ เอียะทำไงลูกนี้โอ้โหดึงออกซ้ายนะครับลูกนี้ แม่นมากครับ คู่นี้น่าจะมันนะครับ ดูแล้ว ถ้าเจ้าเอียะแพ้นะครับ ต้องไปตีอีกครั้งหนึ่งนะครับมีเหนื่อยนะครับถ้าชนะนี่ก็ เข้ารอบนะครับโอ้โห ตีฉลาดมากครับเจ้าตั้ม เหลี่ยมนี้เป็นสองคนเจ็ดสิบขึ้นนะครับ ไม่ใช่โอเพ่นนะครับ สองคนอายุรวมกันเจ็ดสิบขึ้นนะครับ โอ้โหวิโจหลุดนะครับ โกเอียติท้ายคอร์ดนะครับโอ้โห ออกนะครับเสียดายมากครับ
อ้าวเธอถ้าแบบเธอถ่ายเยียกับพี่โจแพ้สมมุติแพ้กับตกใช่ไหม
เดี๋ยวดูมุมกล้องครับ ไม่ก็ต้องเตะอีกรอบนึงเพราะมันจะเป็นงูกินหางเออ
มันเป็น
เสิร์ฟเสียครับตรงนี้
แต่นี้นะมันบังบ่ได้เนาะเขาบ่ให้บัง
อืม ห้าต่อสี่นะครับ โจเสิร์ฟไปไหนลูกนี้ครับ ยังมานะครับลูกนี้
ตัวเล็ก เสือนั้นน่ะพี่ชวการเขาไม่นอนแล้วเหรอ
ตีหัวไปนะติดเกี่ยวครับ ติดเกี่ยวลูกนี้ก็ปาดครับโอ้โห
ตัวเล็ก อันนี้นะ น้อง เสือพี่ชวการแกไม่นอนเหรอพี่จะเอามานอนแล้วนะ <laughs> ง่วงนอนเลย
ไปก็ไปนอนพุ่นแหละไปนอนของเรา
พี่จะพี่จะเอามานั่งนี่ไง
หมอ เธอไปนั่งนู่นก็ได้ไปนั่งไปนอนนู่นก็ได้ โอ้โหหยอดดีครับ <laughs> เอียบอกลูกนี้โอ้โห ติสูงมากครับ เอฟ ซี ใครก็กดแชร์ได้นะครับ แล้วบอกแล้วพิมพ์คำว่า เอฟ ซี นะครับ แต่คนนี้น่าจะ เอฟ ซี เขาเรียกเยอะนะครับผมดูแล้ว เยอะนิสัยดีนะครับเมื่อกี้มานั่งคุยกับผมอยู่ครับ น้องบอกคืนนี้ต้องเป็นสสแล้วครับ จองไว้สามโต๊ะครับก็เยอะบอก เดี๋ยวต้องเดินในทั่วครับคืนนี้ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อหกครับ เฮียทำไงลูกนี้กลางคอร์ดไม่มีปัญหาครับลูกนี้โอ้โห เต็มข้อครับ ใช้ได้ครับน้องเยอะ เตะดีมากครับ สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อห้านะครับ บอกพี่เรายัง เจอเราก็บอกเรานะ โอ้โหบล็อกดีครับลูกนี้
ขโมยเสือนะเด้อเจ้าของไม่อยู่ หนูบอกแล้วนะ
แปดต่อห้าครับ อยากตีครับแอดมินใจเย็นครับใจเย็นครับ แอดมินยังมวยน้อยอยู่ครับโอ้โหโจเกือบเกี่ยวครับลูกนี้ เดี๋ยวผมหามุมสวยๆกันนะครับ ผมจะนั่งยังไงดีครับ
เพื่อกันนั่งนั่นแหละ
กำลังนั่งหามุมอยู่ครับว่ามุมไหนสวยครับ เออมุมนี้สวยครับ
เธอมีทางเดียวเธอต้องเอาเก้าอี้มา
ซูมนิดหน่อย หกต่อแปดนะครับ มีไปไหนครับ ไปแล้วครับโยงไปเอียบอกลากเล่นเองสบายใจครับลูกนี้โอ้โห
เป๊ะ
อาจดีนะครับตรงนี้
เธอบลากเล่นเอง
กล้องอาจจะสั่นๆนะครับเพราะว่าผมใช้มือจับนะครับไม่ได้มีขาตั้งกล้องนะครับ
นั่นเลย
เห็นคู่นี้มันนะครับก็เลยต้องไลฟ์ให้ดูครับ เก้าต่อหกครับ โอ้โหติดเน็ตนะครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมแปรข้ามฟรีนะครับมีบล็อกนะครับ
ไม่เข้าเส้น
แต่เหยียบเส้นไม่ได้นะครับเสิร์ฟหลังเส้นนะครับ
อ่ะบอกออฟ
เจ็ดต่อเก้าครับ
เธอ เยือนมันแพ้เหรอ มันคือได้ไปเตะกับผู้แพ้
สนะ
อ้าวพี่คนนี้เขาแพ้นะ
บ่
เออ
อาที
นี่พี่ตำรวจดาบนี่แกแพ้นะ
อ๋อน่าซีเมน สิบต่อเจ็ดครับ นี่ตอมทำไงโอ้โหล้นนะครับอย่างนี้ก็ขนมหวานเอี้ยบอกขนมหวานไกลไปหน่อยครับก็ไม่มีปัญหานะครับ
เออมันเวิร์ก เออ
เอี้ยเป็นนักตะกร้อฉลาดนะครับดึงซ้ายดึงขวาได้สบายครับ
ช่วงบล็อกนะรุ่นนี้
ขอให้ยกเดไว้นะครับ
ไปตีสกเตไปเลยเธอเอาน้ำไปน้ำเด้อ
อืม โอ้โหฝั่งนู้นก็เจ้าออฟก็เตะดีนะครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ โอ้โหลูกนี้ออกนะครับ เสียดายติดเสาไปหน่อยนะครับมองไม่ค่อยเต็มครับ
โอ้ไม่มีแดดหรอกพี่
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับ ไปแล้วลูกนี้โอ้โหพี่โจยืนดูนะครับลูกนี้ คิดว่าจะมาไม่ถึงนะครับ เสียดายนะครับตรงนี้ แต้มขยับขึ้นไปแล้วครับ เก้าต่อสิบเอ็ดครับ ไปแล้วครับ เอียเปิดหนึ่งเอียบอกลากเองเลยครับลูกนี้ไม่มีบล็อกด้วยเตะสบายครับ สิบสองต่อเก้าครับ เอาครับลากเล่นเองเหมือนกันครับแต่ตีหัวนะครับโอ้ข้ามไปไหนครับ ข้ามหัวหมวดโจ้นะครับลูกนี้ ตีหัวก็ได้แต้มนะครับ เหี้ยขึ้นบล็อกนะครับแต่โดนลูกตีหัวครับลูกนี้ สิบต่อสิบสองนะครับแต้มไม่ห่างนะครับแต้มไหลนี่ ไปแล้วครับหมวดโจ้ยกขวาครับกลางคอร์ดเหมือนเดิมครับเหี้ยหยอดไม่ถึงนะครับตรงนี้ ติดเน็ตนิดเดียวเองนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองแล้วนะครับ ประมาทไม่ได้นะครับ ไอเอียผ้านี้จะเหนื่อยนะครับ อาจจะได้ตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ งานอย่างน้อง งานถ้วยครับพี่สิม รู้สึกว่าเขาเห็นมีคนบอกว่า จัดถ้วย เงินรางวัลห้าพันครับ เห็นสปอนเซอร์ผมบอกว่าไอ เหมือน อาจารย์แกย้ายมาอยู่อาจารย์ที่ขอนแก่นครับย้ายมาอยู่ที่เชียงรายครับเลยชอบตะกร้อครับ ท่านเลยอยากจัดตะกร้อแมตช์สนุกสนุกครับเงินรางวัลห้าพันครับ ดูครับช่วงนี้ก็เปลี่ยนแดนแล้วนะครับสิบสามเปลี่ยนแดนนะครับ เตะอยู่ไหนครับเตะอยู่สนามบินเก่านะครับอยู่เชียงรายนะครับ เดี๋ยวเราดูฟอร์มเจ้าออฟนะครับ เอาบางพีก็มานะครับ เมื่อเช้านี้ตกเครื่องครับ ทิ้งรองเท้าด้วยครับไม่ได้เอารองเท้ามาครับสปอนเซอร์ต้องวิ่งไปซื้อให้ครับ นะครับ เจ้าออฟ เตะท่วมครับเอาแล้วครับสวดเน็ตครับลูกนี้ไม่ท่วมนะครับ
คือคืออะไรเอียเธอคือไปเบิ่งหมู
เอาเขาพักเบรกอยู่เนาะ เงินรางวัลไม่เยอะนะครับแต่นักกีฬามากันเต็มนะครับ สุดยอดนะครับ ครับมาชมน้องเอียะเตะต่อครับ น้องเอียะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วครับ สิบสามต่อสิบเอ็ดนะครับ หายแล้วครับตรงนี้ ตัดยอดครับ เสิร์ฟเองบล็อกเองโอ้โหติดหลังเท้าไม่อยู่นะครับตรงนี้ พี่เต้ทำไม ตีแบบขาอ่อนจังครับ มันเป็นแผนครับน้อง พี่ยังดึงเกมอยู่ครับพี่ยังไม่เอาจริงนะครับถ้าพี่เอาจริงนี่น่าจะกลับก่อนเพื่อนนะครับ <laughs> บางทีไม่ต้องสงสัยนะครับ ต้นเกมพี่ก็จะเตะประมาณนี้นะครับ ครับโมโจยกสวยๆน้องเอี้ยบอกสบายมากลูกนี้เตะยอดเลยครับ ฝั่งนู้นเสียดายนะครับแต่ยังเขียนเกี่ยวไม่ได้นะครับ ไม่รู้เสียดายทำไมครับ น้องทีมไปไหนครับวันนี้ไม่เห็นเข้าร่วมแข่งขันที่สนามราชวิถีเลยครับ สิบสี่ต่อสิบสองนะครับแต้มไม่ห่างนะครับห่างแค่สองแต้มครับ เอียเสิร์ฟเองฆ่าเองเลยครับ มาครับไกลนิดหน่อยไม่เป็นไรครับฝานเอาครับโอ้โห ถือว่าเตะดีนะครับฝั่งนู้น รู้สึกว่า
ถ้าไม่ไล่เส้นเนาะ
เก็บตัว น่าจะเก็บตัวที่เชียงใหม่หรือเปล่าครับ เห็นน้องเขาบอก มีขานอกเล่นไหมครับ มีนะครับขานอกเล่นแต่เล่นไม่เยอะนะครับ ถ้าเหลี่ยมเขาขี่หน่อยเขาก็ไม่เล่นกันครับ เบยเมื่อวานนี้จัดเด็กเยอะครับเอาจัดไปซะอย่าลากเล่นเองครับลูกนี้โอ้โหกระทืบไปนู่นเลยครับ งงนะครับไม่รู้จะเตะทางไหนครับไม่รู้จะเตะหรือจะหยอดนะครับเจ๊ยะ ฝั่งโน้นก็เดายากเหมือนกันครับ พี่วิทย์เชียงใหม่ก็อยู่นี่นะครับ คู่ปรับผมเมื่อหลายปีที่แล้วครับ ที่ด้วยกันครับ ปีนี้ก็เจอแกครับ ไปครับเยอะเสิร์ฟไปลูกนี้ ชงเข้าหน้านี้อย่างนี้ก็ท่วมดีครับโอ้โหเตะสวยมากครับตรงนี้ ไม่ธรรมดาครับตัวเตะ ตัวเตะจัดจัดเยอะนะครับวันนี้ โหสุรินทร์ก็พาท่าให้เกาเอียะนะครับแต่ต้องไปเตะอีกทีหนึ่งครับ รู้สึกว่าน่าจะชนะไปแล้วครับ สกอร์อยู่ที่สิบสี่ สิบห้านะครับ ดูลูกนี้พลิกเน็ตโอ้โหเอียตักรองเท้าเขี่ยเบาๆครับลูกนี้ สุดยอดนะครับเหลี่ยมเจ้าเอียะนี่ดีมากนะครับ ยอมจริงๆครับ สายตาดีครับ ลูกเล่น แพรวๆนะครับเจ้าเอียะนี่สุดยอดจริงครับ พอจะแลกข้ามกับผมได้ไหมได้ครับน้องทีมครับไม่ต้องห่วงครับ น้องทีมสนใจก็จีบเหลี่ยมได้นะครับเดี๋ยวพี่ลงรายการให้ครับ พี่เขาเล่นตรงข้ามได้ไหมครับ <laughs> โอ้โหเตะลูกนี้ครับไกลไปหน่อยครับ เขาเลยออกนะครับ งานนี้ผมมองผมคิดว่าเจ้าเอียะน่าจะได้แชมป์นะครับดูจากเหลี่ยมครับ เพราะเจ้าเอียะทั้งเสิร์ฟทั้งเตะนะครับ สามารถ เล่นได้สบายครับ เตะอยู่ไหนครับอยู่เชียงรายนะครับสนามบินเก่านะครับ โอ้โหลูกนี้ไล่เส้นครับตรงนี้ ขานอกบอกยอมเลยครับตรงนี้ เสิร์ฟดีมากครับ น้องเอียนี่ทั้งเสิร์ฟทั้งเตะนะครับทั้งบล็อกนะครับ สิบแปดต่อสิบสี่นะครับดูลูกนี้ไปไหนที่เดิมนะครับ ยกมาลูกนี้เตะคล้องนะครับโอ้โหเกือบเกี่ยวได้นะครับ เสียดายนะครับ น้องเอียบอกผมเสียเองครับน้องเอียบอก สิบห้าต่อสิบแปดนะครับห่างแค่สามแต้มเองครับ ดูลูกนี้โป่งมา พี่โจยกสวยๆครับลูกนี้ท่วมสิครับโอ้โห ออกแล้วครับงานเข้าแล้วครับตรงนี้ รอบลึกๆน่าจะมันนะครับมีแต่เบอร์ต้นๆทั้งนั้น ใช่ครับน้องทีมครับ รอบลึกๆน่าจะมันครับพี่ว่า ผมพอจะเดียวกับพี่เต้ได้ไหมได้ครับ พี่เต้กินง่าย สบายท้องอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ อะไรขาวๆครับ ขาวๆนี่ที่ไหนครับ ที่นี่ไม่ค่อยมีนะครับขาวๆ
หนูโมขโมย
สิบเก้าต่อสิบหกนะครับ
กรรมการหนูขโมยเสือพี่แล้วนะ หนูขโมยเสือพี่แล้วนะ
เอียเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหเข้าช่องนะครับ ออกนะครับลูกนี้เสียดายมาก ฝั่งนู้นก็เป็นเจ้าออฟนะครับกำลังจะเสิร์ฟนะครับ
งูงูกินหาง
ดูทีเดียวสองสนามนะครับ
ปล่อยให้เขาข้ามกันเรารอลุ้นเข้ารอบ
โอ้พี่คนอายุสี่สิบห้าหนูนึกว่าอายุไม่ถึงนะตอนแรก พี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยนซิมลงไปอ่ะ
โอ้โหเสิร์ฟออกนะครับลูกนี้
ถ้าอายุสี่สิบห้าหนูนึกว่าไม่ถึง หน้าตาเท่านี่เลย สี่สิบห้าวะ
เตะที่ไหนครับ อยู่สนามบินเก่าที่เชียงรายนะครับ ผมก็ไม่เคยมานะครับเห็นพี่เขาบอกนะครับ
ก็ใช่ไงก็หน้าตาเท่า
โอ้โหยกหลังเท้าโหลนนะครับ เยอะเปิด
เลย
สวยๆครับ
กูพี่ตื่นแต่ตีสี่พี่นอนเร็ว
ตีสบายครับเคาะเบาๆนะครับ
หนูตื่นแต่ตีสี่ไก่ขันหนูนึกว่าหกโมงเช้าเอาหนูมาจับ
หมอกเหรอครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหมอกนะครับ
หนูมาจับโทรศัพท์ดูตีสี่เนาะไก่มันขันยุงเทพไม่มีไก่ขันเนาะ
ขาวๆนะครับ แต่อากาศไม่เย็นนะครับวันนี้ อากาศ อบอ้าวนะครับแต่แดดไม่แรงนะครับแต่มัน เหมือนอบอ้าวยังไงไม่รู้ครับ
พี่ พี่ก็คิดว่าไก่มันขันก็หกโมงเช้าก็ตื่นแล้วเนาะ หันมาดูทีนาฬิกาตีสี่อยู่โอ้
เยอะเสือไปไหนลูกนี้โอ้โหหน้าขวานะครับ
โอ้พี่ไม่กล้ากินเลยนะถ้าพี่
ไก่ครับกลางคอร์ดครับลูกนี้ไอ้ยะ เตะดีมากครับลูกนี้กลางคอร์ดนะครับเตะมีน้ำหนักด้วยนะครับเจ้าตั้มครับ
แต่โอ้ห้องมันดีนะ
ดีอยู่มันไม่มีคนตอนนั้นน่ะ
แต่ถ้าเป็นกรุงเทพเราก็คิดว่าน่าจะเป็น
แต่ว่าพี่ ใช่อะแต่ว่า
น่าจะเป็นฝุ่นนะครับถ้าอยู่กรุงเทพเราครับแต่อยู่ที่นี่
บอกว่า เมื่อก่อนอะถ้ามีคนมาพันสองพันนี่แค่ห้าร้อย
ฝุ่นไม่ค่อยมีนะครับน่าจะเป็นหมอกครับ หมอกควันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แอดมินโสดไหมครับอ๋อถ้าถามว่าแอดมินโสดเหรอครับตอบได้เลยครับโสดครับ
สิ้นส้นตีน
<laughs> โสดตลอดกาลครับแอดมินครับ
มึงโซตีมึงโซตี
คนถามแอดมินนี่โสดไหมครับ
อะไรทิมเหรอ
<laughs> ยี่สิบสองต่อสิบแปดนะครับ น้องเอียะเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ ไปแล้วครับหน้าขวาครับออกนะครับลูกนี้ เสียงใครครับมา <laughs> มีคนเดียวครับน้องทีมไม่ต้องสนใจครับ มีเสียงคนเดียวครับ
ไก่ไก่ขันหนูก็หกโมงเช้าเนาะหนูก็ตื่น
สิบเก้าต่อยี่สิบสองนะครับ
ตีตีห้าตีห้าเลยนะตีสี่เนาะไก่ขัน
ฝากบอกข้างๆครับกรุงเทพไก่ก็ขันครับ <laughs> ใช่ครับ <laughs> ส่วนเลสซิ่งด้วยครับพี่บุญแล้ว
รอบสอง
เดี๋ยวก็โดนโพสต์ด่ากันอีก ไม่เอานะครับ <laughs> เจ้าออฟน่าจะผ่านเข้ารอบแล้วครับ
กินเนี่ยก็กินยา
ยี่สิบสามต่อสิบเก้านะครับ
ใช่ถ้าถ้ากิน
ดูลูกนี้พี่โจเสิร์ฟไปไหนครับยอดนะครับ จับหนึ่ง สองลูกนี้ท่วมไหมโอ้โหติดบล็อกนะครับ เยบล็อกซ้ายสูงมากนะครับ
เก็บที่เจ้าตั้งหลายมาเข้ารอบสูง
เดายากมากครับ ถ้าตีกดนี่โดนแน่ครับถ้าตีฝานี้อาจจะ
ถ้าวันนี้เขา
บล็อกยากอยู่ครับ
สลากดึงมน อยู่ที่นี่ อยู่ที่หนุ่ม
พี่ตี้เข้ารอบสองแล้วครับน้องทีม
เขาชนะก็คือเขาหลอก
รอจับฉลากอย่างเดียวครับ
ที่หนึ่งที่สอง
ถ้าเอียะชนะนี่ก็เข้ารอบสองเหมือนกันครับก็รอเข้าจับฉลากทีเดียวครับ
หูหยัง
สิบหกก็จะเหลือสิบหกทีมนะครับ โอ้โห
หน้าห้องบาน
เตะ หักดีครับตรงนี้
แม่นเสือไปไปต้องแบบต้องหัว
เข้ารอบก็ตอนนี้ก็จะน่าจะมี
เก่งแน่นอยู่นะ
เจ้าออฟแล้วก็ทีม พี่นะครับแล้วก็ทีมเจ้าเอียะนะครับถ้าเจ้าเอียะชนะนี่
เออดีอ่ะ
แล้วมีอีกหลายทีมอยู่ครับ
น้ำน้ำตีแต้ม
มียี่สิบห้าทีมนะครับ
น้ำ
ตัดให้เหลือ
โดนบล็อกสามแกนน่ะ
สิบหกทีมนะครับ
เกือบไปละ
เฮียลากเองเลยลูกนี้ โอ้โหหลังเท้าเอาติดเฉยครับลูกนี้ มาได้ไงครับลูกนี้ครับโอ้โห
โดนมาสาวเต่า
ท่านี้เอียะใช้ท่าพี่อาจท่าเรือนะครับกระโดดขาเดียวครับพี่เขาก็ยืนวางเฉยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจยกนะครับแต่ไปโดนขาเขาเด้งกลับมาครับลูกนี้ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับ
หัวเต่านั่นนะ
พี่เขาดีใจมากเลยครับลูกนี้ติดหลังเท้ากระดิ่งข้ามมานะครับ ผมรอฉลองหมูที่สนามนะครับ ถ้าพี่เข้ารอบนะครับติดหนึ่งในสามและหนึ่งในสี่ครับน้องทีมจัดไปเลยครับหมูย่างครับไส้ตันครับไก่ใต้น้ำครับจัดไปเลยครับ
สนามนั่น
เยอะลากเองครับแก้ตัวหน่อยครับโอ้โหยังจะติดอีกครับตรงนี้ อะไรครับเนี่ย พี่เขาตั้งใจหรือมั่วครับ รูปเท้าใหญ่เลยครับ เกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอจับฉลากนะครับ เดี๋ยวชมแมตช์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมีคู่มันๆเดี๋ยวผมไลฟ์ให้ดูนะครับ
ท้องเสียหักขาอ่อน
โอเคครับเจอกัน แมตช์หน้าครับ
พี่ว่าน้ำไม่ได้ท้องเสียหรอกขาอ่อน